โดนติวพิเศษนะครับจากกองกลางนะครับ พี่แมนยูนะครับ อยู่ท่ายืน ติวท่ายืนติวท่า ที่จะเป็นกองกลางนะครับ นักกีฬาก็ยังงงๆอยู่นะครับ จะมีปัญหาตลอดนะครับ นี่คือจุดเริ่มต้นของการพัฒนานะครับของ เด็กนะครับ ในคิวจะเป็นกองกลางนะครับ นี่คือสิ่งที่จะมาพัฒนาหลังจากที่เราไปหน้าอย่างเดียวนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็ต้องลองมาฝึกนะครับ ฝึกโดยกองกลางโดยตรงนะครับส่วนส่วนครูก็กองกลางจำเป็นเนี่ยจริงๆแล้วจะเป็นกองหลังนะครับ แต่แมนยูนี่ฝึกกองกลางโดยตรงนะครับมาจาก โค้ชที่อยู่กรุงเทพนะครับ